ดวงคนเกิดปีระกา ในปี 2569 จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่ทันตั้งตัว ทำนายดวงคนเกิดนักษัตริย์อากาใน ปีพ.ศ. 2569 เป็นอย่างไรจะดีหรือร้าย ผมจะบอกว่าคนเกิดปีระกาในพ.ศ. 2519 หรือปีมะเมียเนี่ย มันเป็นปีชงร่วม กับปีมะเมีย เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วหลายคนคงลุ้นว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะครับผมว่าไอ้เปลี่ยนแปลงเนี่ยจะดีหรือไม่ดีที่ไม่ทันตั้งตัวเนี่ย การงานการเดินทางให้ระวังหน่อยนึงนะสำหรับ ปีระกาหรืออีกอย่างนึงคือสุขภาพ การงานผมจะบอกว่าอาจจะรุ่งอาจจะปัง แต่ให้ระวังความประมาทสำหรับคนปีระกา อย่างเช่นการงานคุณ ดีมากเลยมีความก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองในสำหรับคนเกิดปีระกาในปีมะเมีย แต่ผมจะบอกว่าไฟ ผมพูดถึงไฟนะ คือปีระกาธาตุประจำมันเป็นทอง และปีนี้ไฟหนัก เพราะว่าปี มะเมียเนี่ยมันเป็นไฟโง่ โง่เนี่ยมันเป็นไฟที่เผาผลาญทุกอย่างที่ขวางหน้า แล้วทองเนี่ยรู้ไหมว่ามันกลัวอะไรระกาเป็นธาตุทอง ทองแบบทองอลามเลย พอไฟมันเผา มันเผาแบบ และอย่างหนึ่งคือถ้าเผาถามว่าเมื่อทองโดนไฟเผา ทองจะมีค่า แต่ ทองโดนไฟเผาเป็นไงก็ร้อน พอร้อนร้อนแล้วมันเกิดอะไร ร้อนแล้วมันเกิดความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว มันหมายถึงกระทบต่อสุขภาพเต็มๆ แต่การงานคุณจะดีเพราะทองโดนเผา แล้วมันจะมีค่า หมายถึงคุณจะมีค่าในสายตาคนอื่น คุณจะดี คุณจะดัง คุณจะปัง นั่นเองสำหรับคนเกิดปีระกา นั่นเองนะครับผม การเดินทางระวังเป็นพิเศษเลย เดี๋ยวผมจะบอก การงานเป็นอย่างไร การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่ทันตั้งตัว เช่น สมมุติว่าคุณไม่เคยมีอะไรในผลงาน สมมุตินะ คุณไม่เคยมีผลงานอะไรในบนโลกเลย สมมุติอันนี้ซึ่งคนปีระกาก็มี สิ่งพวกนี้น้อยอยู่แล้ว ก็คือหมายถึงมีชื่อเสียงอยู่แล้วส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าถ้าคุณไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรอยู่ในที่มืด คุณจะกลายเป็นที่สว่างสุดๆสำหรับคนเกิดปีระกานะครับผม ในปี 2519 เนี่ยแหละ เพราะไฟมันเผาทองทำให้ทองเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นรูปร่างที่สง่าและสะอาดนะ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ถ้าเปลี่ยนแปลงไม่ทันตั้งตัวนี่คือรุ่งเลยนะ จะปังในเรื่องหน้าที่การงานสุดๆ แต่สุขภาพ ผมใช้คำนี้ เรื่องการงานการเงินดีนะ แต่สุขภาพอย่าประมาทเป็นดีที่สุด เด็ดขาดเลยสำหรับแบบถ้าเทียบกับนักษัตริย์อื่นๆเนี่ยนี่ต้องระวังสุดเลยสำหรับปีระกา สุขภาพอย่างที่ผมพูดไปแล้วและคำแนะนำทำยังไงเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องการงานก็อย่าประมาทเหมือนกันเผื่อมันดังปังทีเดียวแล้วมันอาจจะทำให้คุณหลงระเริงได้ จึงบอกว่าคำแนะนำคือทำบุญเกี่ยวกับน้ำให้มากที่สุดไฟอ่ะมันลนใช่ไหมพอไฟมันลนทองทำให้ทองเนี่ยถูกเผาแล้วก็ละลายจึงบอกว่าทำบุญเกี่ยวกับน้ำคือเอาน้ำมาดับไฟแค่นั้นแหละทำให้ไฟมันเย็นลงบ้าง ทำบุญเกี่ยวกับน้ำเช่นอะไรบริจาคโลหิตถ่ายเขาเรียกว่าถ่ายเลือด คืออย่างเงี้ยที่ผมพูดเนี่ยเราไปจากโลหิต นั่นเองก็คือทำให้น้ำเนี่ยมันได้ถูก ใช้พลัง และอย่างหนึ่งคือถวายน้ำปานะแด่พระสงฆ์เท่านั้นแหละเพราะฉะนั้น ที่ผมพูดเนี่ยว่าทำบุญเกี่ยวกับน้ำไม่ใช่ว่าสองอย่างที่ผมพูดจะ มีแค่สองอย่างไม่ใช่อย่างนี้นะ อย่างอื่นก็มีอีกเยอะที่เกี่ยวกับน้ำทำอะไรเช่นถวาย การสร้างบ่อน้ำกับชุมชนหรือพระสงฆ์อะไรนั่นอีกอย่างหนึ่งก็ได้หลายเรื่องจะทำบุญอะไรก็ได้เกี่ยวกับน้ำที่คุณคิดออกก็โอเคแล้วแต่นะครับผมแต่ขอให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำจะดีที่สุดช่วยดับไฟนั่นเองสำหรับคนเกิดปีระกาในปีมะเมีย 2519 นะครับ ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีหรือดูโหงวเฮ้งกับผมผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งและเป็นโค้ชด้วยผมดูแบบ professional ไม่เหมือนหมอดูคนอื่นทั่วไปนะครับก็ทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ต้องความหรือว่าจะตรงที่ทิ้งไว้ตรงโปรไฟล์หรืออะไรยังไงก็ได้ ID tharush256 หรือจะเป็น Line OA นะครับ แต่เป็นลิงก์ไลน์ tharush256 เป็นช่องทางหลักก็ทั้งสองช่องทางก็ติดต่อมาได้ถ้าใครสะดวกแบบไหนนะครับผม ก็ทางออนไลน์หรือจะมาที่สำนักงานก็ได้นะครับผมดูสดๆผ่านทางโทรคอลนะโอเคก็ประมาณนี้ก็ทักมาได้แบบ professional ก็ประมาณนี้นี่ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ